จากสถิติขององค์การอนามัยโลกที่พบว่าในแต่ละปีจะมีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จทั่วโลกเป็นจำนวนมากกว่า 1 ล้านคน นั่นหมายถึงมีการฆ่าตัวตายสำเร็จ 1 คนในทุก 40 วินาที ขณะที่ในประเทศไทยแต่เดิมอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสถิติอยู่ที่ 6-6.5 ต่อประชากรแสนคน ขณะนี้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 7-7.5 ต่อประชากรแสนคน โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของโรค COVID-19 ที่พบว่าในบางประเทศมีอัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มสูงขึ้น เช่นในประเทศญี่ปุ่น ที่ก่อนหน้านี้เคยประสบความสำเร็จในการลดจำนวนการฆ่าตัวตาย จากจำนวน 34,500 คน ในปี 2546 ลดลงเหลือ 21,169 คน ในปี 2562 แต่ในปี 2563 กลับพบว่าจำนวนการฆ่าตัวตายกลับมาเพิ่มขึ้นถึง 21,081 คน ซึ่งเป็นการระบาดของโรค COVID-19 ระลอกที่ 2 ในประเทศญี่ปุ่น ปัจจัยนี้จึงเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ทั่วโลกให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว รวมทั้งประเทศไทย ที่ได้มีการขับเคลื่อนแนวทางการรับมือและการแก้ไขปัญหา ผ่านโครงการวิจัย ที่ได้รับการผลักดันอย่างเต็มที่ ผ่านหน่วยงานจากภาครัฐ อย่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อช่วยสร้างระบบป้องกันแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตาย ลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวและสังคมไทย
สาเหตุที่ทำให้เกิดการฆ่าตัวตายของคนไทยเนี่ยแน่นอนละเรื่องปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังนะครับเรื่องของโรคทางจิตเวชนะครับ แม้กระทั่งทุกวันนี้จิตแพทย์ส่วนใหญ่ประเทศไทยก็ยังเข้าใจว่าการฆ่าตัวตายก็ต้องมาจากเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเวชนะครับซึ่งความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับความจริงปัญหาเรื่องของการฆ่าตัวตายของคนไทยมันก็คงเป็นปัญหาที่ หลายภาคส่วนรวมทั้งภาคประชาชนให้ความสำคัญมายาวนานแล้วนะครับ ก็นี่คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนให้เห็นถึงปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจสังคมที่มีผลต่อสภาพจิตใจที่มีผลต่ออัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จของคนไทยนะครับก็โครงการแรกเป็นโครงการที่จะมุ่งตอบปัญหาที่ผมนำเรียนเป็นหลักครับว่าการร่วมมือหลายภาคส่วนหรือ multi-sectoral approach เนี่ยรูปแบบใดโมเดลใดที่จะเป็นรูปแบบที่เป็นนวัตกรรมเชิงนวัตกรรมที่จะ มาร่วมมือกันแล้วก็ตอบคำถามเรื่องของการป้องกันการฆ่าตัวตายนะครับส่วนโครงการที่2ก็จะเป็นโครงการกระชับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางฝ่ายสาธารณสุข มาตรการต่างๆทางฝ่ายสาธารณสุขที่มีอยู่ ทุกๆเขตสุขภาพจะรับมือแล้วก็จะเข้าไปเชิงรุกกับปัญหาการป้องกันการฆ่าตัวตายอย่างไรซึ่งโครงการที่2ก็จะโฟกัสที่ภาคส่วนสาธารณสุข ส่วนโครงการที่3ก็จะไปโฟกัสที่พลังใจพลังความเข้มแข็งของชุมชนนะครับ Mental Health Vaccination หรือวัคซีนใจ ที่สามารถที่จะฉีดให้ได้กับชุมชนต่างๆ กับสังคม เพื่อทำให้เขามี ภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่ดี มีความเข้มแข็ง และเป็นภูมิคุ้มกันต่อการ ที่จะช่วยส่งเสริมการป้องกันการฆ่าตัวตาย ส่วนโครงการที่ 4 ก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลนะครับ ฟังดูเป็นเรื่องปกติคือเรื่องของฐานข้อมูล แต่จริงๆแล้วเป็นโครงการที่จะ มาพิสูจน์ความจริงว่าตัวเลขการฆ่าตัวตายที่ เรามีเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดมันมีมันไปซ่อนอยู่ตรงไหน ซึ่งตรงนี้ก็รวมถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็โครงการที่ 5 ก็คือโครงการที่จะใช้เครื่องมือที่สำคัญทางการวิจัยเข้ามา ประเมินว่า 4 โครงการแรกที่ผมพูดไปเนี่ยมันได้ผลกับประชาชนจริงหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นวช.ก็เลยเข้ามาในช่วงเวลานี้ครับ ช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะ รู้ว่า กระบวนการร่วมมือกันแบบหลายภาคส่วน หรือ multi-sectoral approach เนี่ยมันได้ผลจริงไหมในการป้องกันการฆ่าตัวตาย ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นการศึกษาวิจัยที่จะมา ตอบคำถามนี้ตอบปัญหานี้ว่าเราจะไม่ป้องกันการฆ่าตัวตายด้วยวิธีการเดิมๆก็คือวิธีการทางด้านสาธารณสุขเพียงอย่างเดียว ผมคิดว่าความสำเร็จหนึ่งที่น่าจะบอกว่าเป็นความสำเร็จของการวิจัยก็คือ การที่มีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับนั้น ที่มากำหนดนโยบายจังหวัดเข้ามาดูแล คนในจังหวัด มาตรการทางเศรษฐกิจทางสังคม ตรงนั้นมากกว่าครับ การฆ่าตัวตายก็คงเป็น social problem มากกว่าที่จะเป็น health problem เป็นปัญหาสังคมมากกว่าที่จะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพ